สวัสดีครับผม พ้อกันกับพ่อไอซ์คือเก่า คลิปนี้พามาชมสวนแตงโมครับ มาเด้อ ใครอยากกินบักโม อยากได้บักโม มาเอาครับผม ภาคใต้อิสราเอลครับผม หลายคักตอนนี้ครับผม <laughs> โอ้ย เขาเก็บสองรอบแล้ว เหลืออีกรอบหนึ่งครับ เหลืออีกรอบหนึ่ง ประมาณรอบหนึ่งครับ เพิ่นว่า คือจบเลย โละอย่างเดียวครับบัดนี้ โอ้ย กูดูคีรีบัดนี้ ไปกินวัดกินไว้ครับพี่น้อง <laughs> โห จ้ะ บักโมกำลังมาแรงครับ อยู่นี่ ภาคใต้อิสราเอล หลายคักครับตอนนี้ บักโมหน้าหนาวครับ แต่ว่าเริ่มเข้าหน้าร้อนนะ หลายคักอีหลีครับผม จ้ะ กูลูกคีรีตะหน่วยไง แต่อ่อนซ้อนอีหลีครับผม มาเด้อ ไปอยากเอา เอาไปฝากพี่ฝากน้องนี่ โว้ย กินบ่หวาดไหวอะครับพี่น้อง โมก็ได้ พุ่น หลายคักครับ แนวเขาปลูกโมคักอีหลีครับ ภาคใต้เนี่ย เฮ้ย เอามาให้รับชมครับผม โม แดงกิ้งกิ้ง หวานกะหวานครับผม บืดกินครับบักโม ภาคใต้ครับ พุ่น มีแต่ปากกระเบียบดิครับ พุ่น แต่หน่วยใหญ่ พุ่น ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจครับเด้อ ครับที่มารับชมครับผม สวัสดีครับผม